สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรุณแผ่นทองนะครับ เป็นรามารุ่น ห้าสิบสี่ นะครับ ทำงานที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ Med Review นะครับ เรื่อง Alcohol Drinking นะครับ ซึ่งก็จะทำเป็นซีรีส์นะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับคนไข้เนี่ยกินเหล้าเท่าไหร่ เวลาถามคนไข้นะครับว่าคนเกี่ยวกับเรื่องการดื่มเหล้าเนี่ยครับ เราต้องถามอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือดื่มเหล้าไหมถูกไหมครับ อ่า ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า อ่า ถ้าดื่มเนี่ยดื่มอะไร ดื่มเท่าไหร่ และดื่มบ่อยแค่ไหน ซึ่งคำถามเหล่านี้เนี่ยสำคัญนะครับ ซึ่งบางทีเราถามไปเนี่ยเขาอาจจะตอบมาแบบ อ่ะ ดื่มเบียร์ละวันละกระป๋อง อืม คุณก็จะแบบ เอ้ย เบียร์คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักมาก่อนเลย กระป๋องนี่มันหน้าตาเป็นยังไงนะ เออ มันก็อาจจะเริ่มงงถูกไหมครับ บางคนก็ตอบแบบ ดื่มสุราวันละเป๊ก แบบ เป๊กคืออะไรอ่ะ <laughs> พี่เป๊กมันคืออะไรอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกัน เราจะได้เข้าใจสิ่งที่คนไข้สื่อสารกับเรามากยิ่งขึ้น ทีนี้ เออ จริงๆเนี่ย เครื่องดื่มมันมีหลากหลายมากเลยถูกไหม ปริมาณที่ดื่มเนี่ยก็ไม่แน่นอน เออ บางคนดื่มมาก ดื่มน้อย ดื่มเป็นแก้ว ดื่มเป็นขวด อะไรเงี้ย เออ แล้วแต่ละ แต่ละยี่ห้อ แต่ละชนิดของแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่แตกต่างกัน อ่า ทำให้ปริมาณที่ ที่ดื่มจริงๆเนี่ย แอลกอฮอล์มันหลากหลาย ฉะนั้นทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย เขาก็เลยมีการตั้ง standard ขึ้นมา standard หนึ่ง เออ เขาเรียก standard drink โดยหนึ่ง drink เนี่ย เท่ากับ สิบ กรัม อ่า หรือในภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเป็นหนึ่งดื่มเนาะ อ่า ซึ่งเนี่ยตาม ดับเบิลยู เอช โอ แต่ว่าบางประเทศก็จะหนึ่ง drink เนี่ยก็จะไม่เท่ากับ สิบ กรัมเนาะ อย่างอเมริกาเนี่ยใช้ สิบห้า กรัม อ่า ก็แล้วแต่เขา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาตาม ดับเบิลยู เอช โอ กัน อย่างไทยเราก็ใช้ตามนี้นะครับ อ่า ทางซ้ายเนี่ยก็เป็นตารางสรุปง่ายๆนะครับ ซึ่งผมเอามาจาก เอ่อ สถาบันวิจัยสุรานะครับ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็เขาก็สรุปไว้ง่ายๆเลยนะครับ อ่า หนึ่ง drink ก็แอลกอฮอล์ สิบ กรัม ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ย ปริมาณแอลกอฮอล์ หนึ่ง มิลลิลิตร เนี่ยก็จะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า กรัม อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเอาไว้คูณง่ายๆเลยถูกไหมครับ ถ้าอย่างเบียร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สามร้อยสามสิบ อ่า แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม per มิล ถูกไหมครับ ก็ได้เป็น สิบสาม กรัม ก็คิดเป็น หนึ่งจุดสาม drink ถูกไหมครับ อ่า ประมาณนั้น อ่า ทีนี้ นี้มันก็จะมีแยกตามชนิดอีกนะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราเรามาดูกันเนาะ อ่ะ นี่ก็มาจากไทย Drinking Survey Guide นะครับ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาโดยคุณกนิษฐาไทก้านะครับ ของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อ่า ร่วมกับศูนย์วิจัยปัญหาสุรานะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีหลายแบบเลยถูกไหมครับ มันก็จะมี อ่า เนี่ยเขาก็สรุปมาง่ายๆสองหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดแต่ละอันกัน อ่า เริ่มจากสุราขาวนะครับ สุราขาวเนี่ยมันก็จะมีเป็นขวดแบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งมันก็จะมี เอ่อ หลักๆก็จะมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ อ่า มันก็จะมีนี่นะครับ ในภาพก็จะมี อ่ะ ดื่มเนี่ย ก็คือถ้าดื่มถึงเท่านี้เนี่ย มันคิดเป็นกี่ดื่ม เท่านี้เนี่ยคิดเป็นกี่ดื่ม อ่า ก็คือถ้าดื่มไป หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า มิลลิลิตร เนี่ย จะคิดเป็น สี่จุดสาม ดื่มสำหรับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดเก้า สำหรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดื่มทั้งขวดเลยเนี่ย หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เนี่ย ก็จะคิดเป็น สิบเจ็ดจุดสาม กับ สิบเก้าจุดแปด ถูกไหมครับ อ่า ซึ่งภาพเนี่ย เอาให้เราเนี่ย ดูง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งคิดเอง เออ คนไข้จะได้เข้าใจเลยนะ อ๋อ ดื่มประมาณเท่านี้นะครับ เออ ดื่มขวดนี้แหละหมอ แล้วดื่มไปเท่านี้ เออ ก็เข้าใจกันตรงกัน แล้วก็มันบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ดื่มกันทั้งขวดถูกไหม เขาดื่มแบบนิดหน่อยๆอะไรเงี้ย เขาจะเรียกเป็นเป๊ก ตอง และกง คืออะไรวะ ทำไมมันมีหลายคำ เออ คือคนเรามันดื่มเหล้ากันทั้งโลกนะครับ มันก็จะมีคำหลากหลาย อย่างเป๊กเนี่ยเป็นเดิมทีเป็นคำของอินเดียนะครับ เออ ทางภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ยืมคำนี้ไป ก็จะเป็นตัว พี อี จี นะครับ อ่า ก็เป็นหนึ่งเป๊ก ก็ ก็คือภาชนะแบบนี้เนี่ยแหละครับ ปริมาณประมาณนี้แหละ เออ แต่ก็อาจจะแตกต่างในประเทศเขาอาจจะแบบ สามสิบ หกสิบ มิลลิลิตร ว่าไป แต่ของไทยเราหมายถึง ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ อ่า ส่วนตอง ตองคืออะไร เกี่ยวตองไพ่ไหม ไม่นะครับ ตองนี่คือ เออ เป็น ก็เป็นหมายถึงภาชนะนี่นะครับ แต่มันเป็นภาษาล้านนา ส่วนกง กง กง เป็นภาษาจีนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหมายถึงสิ่งเดียวกัน ก็คือภาชนะแบบนี้ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร อ่า ซึ่งเวลาเทใส่แก้วเหล้าเล็กๆอย่างนี้เนี่ย เขาจะเทก็ ก็เท่านี้นะ ห้าสิบ มิลลิลิตร ก็จะคิดเป็น หนึ่งจุดสี่ ดิ้งกับ หนึ่งจุดหก ดิ้งสำหรับ สามสิบห้า กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็จะมีสุ เอ่อ สุราแช่อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร มันก็จะเปอร์เซ็นต์น้อยลงมาหน่อยนะครับ เป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้จะคิดเป็น หนึ่งจุดเก้า ดริงก์นะครับ อืม มันก็มีสุราสี มันจะสีแบบนี้นั่นแหละครับ อ่า พวกเป๊กตองอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ดื่มกันแบบนี้แหละ แต่ทีนี้หลายคนอาจจะงง เหล้าหนึ่งแบน เหล้าหนึ่งกลม อะไรมันคือกลมกับแบนมันคืออะไรวะ อ่า ก็คือเหมือนขวดเหล้าในไทยนะครับ มันหลักๆมันมีขายอยู่สองแบบ มันก็คือเป็นขวดแบนๆ กับขวดกลมๆ ขวดกลมก็คือตูดมันเนี่ยมันกลมนะครับ แล้วก็ขวดแบนเนี่ยตูดมันแบน โอเคไหม เอ่อ โดยปริมาณของมันเนี่ยครับ ขวดกลมเนี่ยมันจะใหญ่กว่า ก็คือมันจุได้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร แต่ขวดแบนเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย อ่า ก็คือ เอ่อ สองขวดแบนเนี่ยก็ประมาณหนึ่งขวดกลม ง่ายๆนะ อืม ส่วนเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้นะครับ ถ้าดื่ม ดื่มทั้งแบนเนี่ย สมมติมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดื่มไปทั้งแบนก็คือดื่มไป สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะคิดเป็น เก้าจุดหก ดริงก์ แต่ถ้าทั้งขวดดื่ม หนึ่งขวด อ่า ถ้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ดริงก์ โอเคไหม อืม โอเค อ่า ทีนี้มันมี อุ๊ย เลย มันมีนี่เลยครับ เขาเรียก เอ่อ มักกอลี มันเป็นเหล้า เหล้าเกาหลีนะฮะ มัก มักกอลี อ่า ซึ่งมันจะปริ เอ่อ ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ขวดหนึ่งจะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็จะคิดเป็น สามจุดหก กับ สี่จุดเจ็ด drink นะครับ อ่า แล้วก็มีน้ำผลไม้นะครับ ซึ่งพวกนี้จะผสมแอลกอฮอล์นิดนึง อ่า โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ถ้าอย่างกระป๋องเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่ขายตามเซเว่นเนี่ย ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยจะคิดเป็น หนึ่งจุดสาม สามร้อยห้าสิบ จะคิดเป็น หนึ่งจุดสี่ เนี่ยนะครับ อ่า เห็นเนาะ อ่า แล้วก็มีโซจู โซจูเนี่ย ถ้าขวดนึงเนี่ย สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร เนี่ย ก็มันจะมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็จะคิดเป็น สามจุดสี่ แล้วก็ไวน์ ไวน์ถ้าทั้งขวดเนี่ยก็จะคิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง drink นะครับ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ของ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดื่มแบบดื่มจากแก้วไวน์หรูๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เออมันจะประมาณนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะประมาณก็จะได้เป็นหนึ่งดื่มพอดี เออ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเบียร์ถูกไหมครับ เบียร์เนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็ดื่มเป็นกระป๋องถูกไหมครับ กระป๋องนึงเนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม drink แต่บางรายนะครับก็จะดื่มเป็น เป็นเหยือกนะครับ อ่า ก็เหยือกหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ถ้าดื่มทั้งหมดในคนเดียวก็เออคือ สี่ drink โอเคเนาะ อ่า ทีนี้ทั้งหมดเนี่ย ถามไปทำไม เออ เราจะรู้ไปทำไมคนไข้ดื่มเยอะแค่ไหน เราเนี่ยถามไปเนี่ยเพื่อจะได้ detect ได้ครับว่าคนไข้มีภาวะติดเหล้าไหม หรือ alcohol use disorder เออ ถ้าเรารู้ว่าคนไข้มี เราจะได้ส่งเขาไปบำบัดครับ หรือไม่ก็ advice เขาให้เขา เออ เออ มันมีปัญหานะ เออ ถ้าดื่มไปเนี่ยจะเป็นโรคได้นะ เออ โอเคไหม เออ เพราะว่าถ้าเรา detect เขาได้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย แล้วเขาเราบำบัดเขาตั้งแต่ตอนนี้ห้ามเขาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นการป้องกันเขาไม่ให้เกิดโรคเหล่านั้น บางรายเนี่ยดื่มเหล้าเยอะๆจนเป็นโรคตับอ่อนอักเสบก็มีมาแล้วนะครับ หรือว่า เอ่อ ตับอักเสบก็มีเหมือนกัน Alcohol use disorder เนี่ยมันก็ เอ่อ มี pathogenesis แบบนี้นะครับ ก็คือมีเรื่องของ genetic มาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของ เอ่อ ปัญหาทางจิต อ่า อาจจะมีภาวะต้านสังคม รู้สึก เอ่อ ตัวเองเนี่ย เอ่อ ไม่มีค่า เอ่อ หรือว่า เอ่อ หุนหันพลันแล่นอย่างเงี้ย หรือมีปัญหาอื่นๆ เช่นเป็น depression อย่างงี้ เออ หรือว่า environment factor หรือมีชีวิตที่ เอ่อ ค่อนค่อนข้างเครียดอย่างเงี้ย เออ เรียนหนัก ทำงานหนัก หรือว่า เอ่อ เลียนแบบพฤติกรรมเนี่ย หรือว่ามี peer pressure จากคนรอบตัว เพราะอย่างเช่น ถ้าสังคมรอบตัวเนี่ย เขาเข้าสังคมกันด้วยการดื่มเหล้าเนี่ย เรา มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องดื่มเหล้าไปด้วย โอเคไหม อ่า สุดท้ายเนี่ย ถ้าดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้เขามี alcohol use disorder อ่ะ alcohol use disorder เนี่ยนะครับ ก็คือพอเราดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันได้รับเอทานอลบ่อยๆ ได้รับเยอะๆ เออ คือจริงๆเอทานอลเนี่ยมันเป็นสารพิษอย่างหนึ่งเนาะ ร่างกายเนี่ยก็จะพยายามกำจัดมัน ใช่ไหมพยายามกำจัดมัน มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า alcohol dehydrogenase เนี่ยครับมาช่วย metabolize ตัวมันเนี่ยที่ตับ อ่า ทีนี้ถ้ามันมีเอทานอลเนี่ยเยอะๆ เออร่างกายก็จะปรับตัวในการที่เพิ่มตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยเนี่ยไปกำจัดมัน เออซึ่งพอมันมีตัวที่จะไปกำจัดตัวเอทานอลเยอะๆเนี่ย ตัวเอทานอลเนี่ยที่ทำที่ทำให้มีปริมาณในเลือดเนี่ยอยู่คงอยู่เนี่ยมันก็จะน้อยลง เออ ก็คือมันดื่มไปเลยเนี่ยไอ้ที่มันอยู่ในเลือดนี่มันน้อยลง ก็ทำให้เมาน้อยลงถูกไหมมันก็เกิดถึงเรียกว่า tolerance นะครับ อ่า ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนดื่มเหล้าเนี่ยแบบเอ๊ะดื่มแล้วมันไม่เมาเลยว่ะ เออ ไม่เมาเลย ต้องดื่มเยอะกว่านี้มันถึงจะเมา อืม ก็เลยดื่มเยอะขึ้น <laughs> ทีนี้ตัวเอทานอลเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ neurotransmitter ด้วยนะครับ ก็มันทำให้ก็จะไปโดนอะไรบ้าง โดนกลูตาเมต โดน GABA โดนเซโรโทนินเนาะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการหลั่งโอปิออยด์ที่มากขึ้น อ่า แล้วก็ไปกระทบกับพวก reward system ของอย่างพวก dopamine system อย่างเงี้ยเนาะ อ่าทำให้เราเกิดอาการติดเหล้าขึ้นมานะ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอะไรบ้าง ก็จะทำให้เราเกิด social impairment อ่า มี risky substance use แล้วก็ impair control social impairment ก็เราก็เหมือนคนติดเหล้าเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ เออ เออ ไปเรียนไม่ได้ เออ แล้วก็แบบมีปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ยว่าไปเนาะ อืม risky risky substance เนี่ยก็ เอ่อทำให้เขาเนี่ยดื่มเหล้าในสถานการณ์ที่อันตรายมากยิ่งขึ้น เออ อย่างเช่นเหมือนถ้าติดเหล้าเนี่ย สมมติเขาไปขับรถเนี่ย เขาก็แบบห้ามตัวเองไม่ได้อะว่า เฮ้ย ขับรถไม่ควรดื่มเหล้านะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วบางทีเนี่ย ถึงเขาจะรู้ว่าเหล้ามันไม่ดีอะเขาก็จะหยุดตัวเองไม่ได้เหมือนกัน เห็นไหม impair control ก็คืออันเนี้ยดื่มมากขึ้น แล้วก็พยายามลดเนี่ยก็ไม่ได้ แล้วก็ใช้เวลาในการหาเหล้ามากขึ้น หรือว่าดื่มเหล้าแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยในการที่จะส่างเมาเนี่ยเยอะๆขึ้น เห็นไหม ทีนี้ เออเวลาดื่มเหล้านานๆเนี่ยมันจะเกิด physical dependence เออ คือร่างกายเนี่ยมันก็จะเริ่มติดเหล้า เออ คือไม่ได้ติดแค่ทางแบบทางจิตใจกับที่สมองแล้ว ก็คือร่างกายเนี่ยติดด้วย ฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยถ้าคนที่มีปริมาณเหล้าเนี่ยสูงๆนานๆเนี่ย เออ ถ้าจู่ๆวันหนึ่งเขาหยุดดื่ม ปริมาณเหล้าในเลือดเนี่ยมันก็จะตกฮวบ มันก็จะทำให้เกิด withdrawal symptom นะครับ เออ ก็คือเป็นอาการขาดเหล้านั่นเอง ก็จะมีแบบ อ่ะ เหงื่อแตก ใจสั่น ใจเต้นเร็ว ถูกไหม เออ คลื่นไส้อาเจียน เออ ตัวสั่น มี insomnia มี seizure ถูกไหมครับ แล้วก็มีภาวะกระวนกระวาย กังวลอะไรอย่างนี้ เออ ซึ่งคนไข้เนี่ยก็จะไม่อยากขาดเหล้า ไม่อยากมีอาการเหล่านี้ เพราะมันไม่สบายตัวถูกไหมครับ อ่า เขาก็จะดื่มเหล้าเพื่อที่จะ ไม่มีอาการเหล่านี้ กลายเป็นวงจรเป็นวัฏจักรอยู่นะครับ เออ ประมาณนี้ อืม ซึ่งคำถามเหล่านี้เนี่ยที่ว่ากี่ drink กี่ drink เนี่ย เราก็จะมาช่วย detect ตัวโรคนี้ได้ โดยสิ่งที่เรียกว่า AUDIT นะครับ หรือ Alcohol Use Disorder Identification Test ซึ่งคิดค้นมาโดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ อ่า อ่า มันก็จะมีอยู่ สาม area ถูกไหมครับ ก็จะมี hazardous alcohol use dependence syndrome กับ harmful alcohol use อืม hazardous ก็คือดื่ม ดื่มเนี่ยดื่มหนัก ดื่มเยอะ เออ dependent ก็คือติด ถูกไหมครับ harmful ก็คือเริ่มเป็นอันตรายละ อ่าเขาถามอะไรบ้างอ่ะถามกินดื่มบ่อยแค่ไหน ดื่มเท่าไหร่อีดื่มหนักๆนี่ดื่มเยอะ ดื่มบ่อยไหมอะไรอย่างนี้ อ่า dependent ก็คืออาการติดใช่ไหมก็จะถามแนวแบบว่า อ่ะ impair control ว่าจริงๆคือคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย เออ ตัวอย่างนะ อือฮึทีนี้มาดูตัวคำถาม อ่า จะได้เห็นภาพนะ อย่างนี้ อ่า อย่างข้อแรกเนี่ย เขาก็จะถามเลยว่า คุณเนี่ย ดื่มแอลกอฮอล์ไหม ถ้าตอบไม่เนี่ย อีอีเก้าข้อที่เหลือเนี่ย ก็ skip ไปเลย <laughs> เพราะว่าคุณไม่ดื่มอยู่แล้วอีคำถามที่เหลือมันต่างกับการดื่มเหล้าไม่ต้องถามต่อ โอเค เออ แต่ถ้าแบบ อ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่า ถ้ามีเหล่านี้นะก็คือดื่ม มีดื่มนะ อ่า ก็ถามต่อข้อที่สองอ่ะ ข้อสองเนี่ย อ่ะ ในแต่ละวันเนี่ยคุณดื่มแค่ไหน How many drink เนี่ย หน่วยนี้มาแล้ว drink อ่ะ ดื่มหนึ่ง drink หนึ่งถึงสอง drink เนี่ยดื่มไวน์วันละแก้วนิดๆนะอ่ะก็หนึ่ง drink ถูกไหมครับ อ่ะก็ได้ศูนย์คะแนนก็ดื่มไม่เยอะไม่มีความเสี่ยงอะไรอะไรเงี้ย อืม แล้วคุณดื่มหนักๆเนี่ยบ่อยแค่ไหนคือ six or more drinks อ่ะ ก็คือ heavy drinking เนาะ ก็ อ่ะ ไม่เคยเลย เออ น้อยกว่าหนึ่งเดือนน้อยกว่า เดือนละครั้ง เออ ทุกเดือนอะไรเงี้ย อืม ก็ว่าไป เราก็ไล่ถามไปเนาะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยอีตัวเลขข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสกอร์เนาะ เราก็จะเอามารวมกัน ก็เป็น audit score ศูนย์ถึงเจ็ด ศูนย์ถึงเจ็ดเนี่ยเป็นโซนหนึ่งคือ lowest risk เลยเนาะแปดถึงสิบห้าก็คือ risk สูงขึ้นมาเป็นโซนสอง สิบหกถึงสิบเก้านี่โซนสาม ยี่สิบถึงสี่สิบนี่โซนสี่ อ่า ซึ่งมันก็จะมี intervention คือ ถ้าอ่ะถ้าเขามีสกอร์ตามตามเนี้ย เราต้องทำอะไรไหม ก็อาจจะ อ่ะ ถ้าถ้า low risk เนี่ยอาจจะ alcohol education อ่ะก็ให้ความรู้แอลกอฮอล์เป็นไงเนี่ย แล้วก็ advice อาจจะ advice วิธีเลิกเหล้าอะไรเงี้ยเอาว่าไป โซนสามเนี่ยอาจจะต้องแบบเฮ้ย มันเริ่มติดหนักแล้วว่ะ อาจจะต้อง monitor นิดนึง อาจจะต้อง counseling อะไรด้วยอะไรเงี้ย ถ้าโซนสี่คือมันหนักมากแล้วนะ ก็คืออาจจะต้องให้แบบผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยดูแล เช่นจิตแพทย์อะไรเงี้ย เออ ให้เขาอะใช้ยาช่วยอะไรว่าไปอะไรเงี้ย เห็นเนาะ อือฮึ ทางซ้ายเนี่ยอ่ะก็เป็นภาพที่เขาแปะมาในหนังสือเล่มนั้นนะครับ ว่าเอ่อ high risk drinking เนี่ยจะมีผลกับร่างกายยังไงบ้าง อาจจะมีอ่ะ alcohol dependent ติดเหล้า memory loss อย่างเงี้ยอ่ะ premature aging แก่ก่อนวัย มี liver damage ถูกไหมครับ มี alcoholic hepatitis ได้อ่าวิวิตามิน deficiency หลักๆก็เป็นวิตามิน บี หนึ่ง เนาะ อ่าแล้วก็อ่ะภาวะ malnutrition อ่ะอ้วกบ่อยนะอ่ะ inflammation of pancreas ก็ pancreatitis นะครับ อืม ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ เอ่อ อย่างในผู้หญิงเนี่ย อย่างในผู้หญิงเนี่ยก็ ถ้าดื่มเหล้าตอนที่ท้องอยู่เนี่ยก็ทำให้เกิด เอ่อ fetal alcohol syndrome ได้นะครับ อ่า แล้วคำถามนี้เนี่ย e audit เนี่ย เออเราใช้ในที่ไหนบ้าง ใครใช้ เออ ใน setting อะไร อ่า สมมติอยู่ที่ primary care clinic เนี่ย โอ พี ดี จี พี ธรรมดาเนี่ย อยู่ที่รปชเนี่ย เออไปตรวจคนไข้เนี่ย ก็ ให้พยาบาลหรือว่าแบบอสมนี่ช่วยช่วยซักให้ก็ได้นะครับหรือถ้าอยู่ใน อี อาร์ คนไข้แบบประสบอุบัติเหตุมาหรือว่า เออดื่มเหล้ามาแล้วแบบมีชักเกร็งหรือว่าแบบมึนซึมแบบมี alcohol intoxication มาเนี่ยเราก็ใช้คำถามนี้ได้หรือเป็นเราถามเองพยาบาลหรือเป็น staff มาถามก็ได้นะครับ อ่า และไม่ต้องเป็นแค่บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบอ่ะใน setting ของคุกอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อาจจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาถามตัวอาชญากรเนี่ยอ่าดื่มเหล้าอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยเออเผื่อเราจะช่วยบำบัดเขาได้ถูกไหมครับ อืม ประมาณนี้ อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยพี่ในคำถามนี้ มีภาษาไทยไหม ภาษาอังกฤษมันดูจะอาจจะแบบใช้แล้วแบบมี delay ในการใช้งานนิดนึงอะไรเงี้ยเอออ่าต้องมานั่งแปลนี่มีภาษาไทยให้ เออเห็นไหมอย่างเงี้ยอ่ะคุณดื่มสุราบ่อยเพียงไรไม่เคยเลยเดือนเดือนละครั้งหรือน้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็รวมคะแนนเหมือนกันเลยครับอ่าก็เป็นศูนย์ถึงเจ็ด แปดถึงสิบห้าเนี่ยก็ low risk drinker hazardous drinker harmful drinking อะไรเงี้ย ว่าไป ใช้นี้ได้ อืมเนี่ยเขามีคิดมาให้ด้วยเหล้าแดงสามสิบห้าดีกรี เออสองฝาใหญ่ หรือสามสิบซีซีเป็นหนึ่ง drink อะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้น อ่านี่ก็มี intervention เนาะอย่างอันเนี้ยเขาก็ แนะนำเนาะว่าอ่าต้องมีแบบมี advice อะไรพวกเนี้ยอ่าแล้วก็ก็จะมีแบบเป็นสรุปสั้นๆให้ใน box นี้นะครับ ก็ อย่างแรกเลยพอเราสกรีนเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะเอาผลการสกรีนให้คนไข้ดูเออคนไข้ครับคนไข้ เออมี มีความ มีเออมีการดื่มที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับอ่า เราก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเอ่อถ้าคุณมีความเสี่ยงเนี่ยคุณเสี่ยงอะไรบ้างอ่ามีเสี่ยงอุบัติเหตุมีปัญหาความจำอะไรเงี้ยก็บอกเข้าไป อืม แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอแอดไว้ปัญหาต่างๆไปแล้วก็ถามคนไข้คนไข้อยากเลิกไหมครับ อ่า ถ้าคนไข้ยังไม่อยากเลิกเลยแล้วก็อาจจะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าคนโอ้ อยากเลิกแล้วหมอนี่ผมมีลูกแล้วเออ อยากจะเลิกเพื่อลูกก็อ่าคนไข้มี goal แล้วก็ตั้ง goal ให้เขาอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกัน อ่ะเราจะเลิก คนไข้จะค่อยๆหยุดดีไหมครับอ่าหรือจะตัดเลย อืมแต่บอกว่าค่อยๆหยุดดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะลงแดงอ่าถ้าค่อยๆหยุดเนี่ยอาจจะเอาในกี่วันดีอ่ะเรามาตั้งเป้าหมายกันดีกว่าอ่ะในหนึ่งเดือนนี้จะค่อยๆลดจาก เจ็ดขวดหรือหนึ่งขวดอะไรเงี้ยอ่ะว่าไปอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็ให้กำลังใจคนไข้ เอ่อถ้าคนไข้ทำสำเร็จเนี่ยก็คนไข้เก่งมากเลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาพยายามกันต่ออะไรเงี้ยอ่า อันนี้ก็จะมีแบบว่า คือถ้าถ้าอันนี้เอ่อ ตัว คำถามนี้นะครับก็คือเรา audit เนี่ยเราเป็นคนถามคนไข้ถูกไหมแต่มันก็จะมีแบบอันที่คนไข้เนี่ยตอบเองก็มีเหมือนกันนะครับ เออแต่เราก็ต้อง take note ไว้นะครับว่าบางทีคนไข้ตอบเราเนี่ยหรือคนไข้ไปเขียนตอบอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาอาจจะ underestimate ในสิ่ง ที่เขาทำในสิ่งที่มันไม่ดีเช่นเหล้าเนี่ยอาจจะบอกจริงๆเขาอาจจะกินแบบวันละเจ็ดแบนอย่างเงี้ยอาจจะตอบว่า ห้าแบนอย่างเงี้ยเอออาจจะตอบน้อยเออแต่อย่างแบบแต่ถ้าเป็นแบบเรื่องดีๆอย่างเงี้ยดีต่อสุขภาพเนี่ยเขาก็มาอาจจะ overestimate เช่น โอ้ วันนี้เนี่ยวิ่งวันละ สิบกิโลเลยจริงๆอาจจะวิ่งแค่ไม่ถึงโลซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออว่าไปอะไรเงี้ยเนาะ อืม อันนี้ก็เป็น ไอ ซี ดี เท็น criteria นะครับสำหรับการ diagnose alcohol dependence syndrome อ่าก็จะมีเนี่ยอ่า strong desire sense of compulsion to consume alcohol คือรู้สึก มีความปรารถนาอย่างยิ่งรู้สึก ต้องดื่มเหล้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ยว่าไปเออซึ่งพวกนี้คือก็คือเป็นอาการภายในสิบสองเดือนเนี่ยเนาะอืมลองไล่ดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเซตคำถามหนึ่งที่เอาไว้ช่วย detect เหมือนกันก็จะแบบสั้นกว่าสี่ข้อ อ่า ช่วย detect ว่าเขามีภาวะติดเหล้าหรือเปล่าก็คือ C A G E C คือ concern A คือ apparent G คือ grave E คือ evidence concern เนี่ยก็คือคนไข้เนี่ย รู้สึกกังวลหรือเปล่าว่าเอ้ยดื่มเยอะไปแล้วว่าต้องลดลงหน่อยอะไรเงี้ยเออ A เนี่ยก็คือ เอ่อปัญหาเนี่ย มัน apparent ต่อคนรอบตัวหรือเปล่าคือคนรอบเนี่ยคุณเคยรู้สึกรำคาญไหมเวลามี แบบว่ามีคนอื่นเนี่ยบ่นว่าคุณดื่มเหล้าเยอะติดเหล้าเออ G คือ grave กับ guilty นะครับ grave consequence ก็คือเออเริ่มมีผลกระทบ อ่าก็คือ คนไข้เนี่ย คนไข้ครับคนไข้เคย เอ่อรู้สึกผิด กับการที่ตัวเองได้ดื่มเหล้าไหมอะไรเงี้ยเออ E evidence evidence ของการที่เขาติดเหล้าคู่กับ eye opener เนาะ eye opener หมายความว่าไงก็คือ เหมือน เวลาดื่มเหล้าตอนกลางคืนมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเวลาตื่นเช้ามาแต่แบบรู้สึกแบบ ยังไม่ส่างเมาอะไรเงี้ยเออยังมึนๆอย่างงี้เออก็ต้องอ่ะบางคนก็จะแบบอ่ะดื่มเหล้าเพื่อจะได้ส่างเมา <laughs> ดูเป็นวงจรอีกแล้วเนาะ อืม เออ ก็ ซี เอ จี อี เนี่ยก็จะช่วย ช่วย เอ่อ สกรีนได้เนาะ ซึ่งถ้าคนไข้ตอบใช่เนี่ย หนึ่งในสองข้อเนี่ย เอ่อ ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีภาวะติดเหล้า เห็นไหม อืม อ่า นี่ก็เป็นหัวข้อเรื่องการดื่มเหล้านะ ดื่มเท่าไหร่ เออ แล้วก็ ก็เป็นการรีวิวเรื่องการสกรีนนิ่งคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวบทต่อๆไปผมก็จะมาเล่าเรื่อง เอ่อ โรคต่างๆที่เกี่ยวกับการที่เป็นผลกระทบจากการดื่มเหล้า และวิธีการรักษา โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ